สวัสดีครับนักเรียนนะครับ สืบเนื่องจากการประชุมคณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวนะครับเมื่อวันพฤหัสนะครับ คุณครูจึงต้องแจ้งนักเรียนนะครับในประเด็นต่างๆนะครับก่อนที่จะเปิดภาคเรียนดังนี้นะครับข่าวสารชั้นเรียนโดยว่าที่ร้อยตรีทักษ์วงศ์ขามพิทักษ์นะครับในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวของเรานะครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน 2564 นะครับ เรื่องที่ 1 ครับเดี๋ยวครูขออนุญาตขยายนะครับ ก็คือโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่าย อันนี้ก็พูดง่ายๆเลยครับว่าโรงเรียนนะครับจะแจกเงินนะครับให้กับนักเรียนนะครับ เพียงแค่นักเรียนมีใบเสร็จรับเงินและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หลักฐานชนิดแรกก็คือเป็นใบเสร็จรับเงินค่าอุปกรณ์การเรียนนะครับ ราคา 210 บาทนะครับ อุปกรณ์การเรียนเช่นดินสอปากกาไม้บรรทัดยางลบสีนะครับ ก็ให้ไปที่ร้านแล้วก็ให้เขียน ใบเสร็จรับเงินค่าอุปกรณ์การเรียนจำนวน 110 บาทนะครับ แล้วแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียน นะครับ รับรองสำเนาถูกต้อง 1 ชุดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็นะครับเป็นค่าเครื่องแบบนักเรียนนะครับทำเช่นเดียวกันนะครับ แต่ค่าเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยให้ระบุด้วยเช่นเสื้อ 200 บาท กางเกงหรือกระโปรง 250 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ครบ 450 บาท นะครับ แล้วนะครับแนบบัตรประจำตัวประชาชนเป็น 2 ชุดนะครับนำมาให้คุณครูในวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม ในวันจันทร์ที่กำลังจะถึงนี้แหละครับนำมาให้คุณครูเพื่อแลกเงินนะครับไปจำนวน 660 บาทนะครับ ขอชี้แจงตรงนี้ว่าถ้านักเรียนเอกสารไม่ถูกต้องสมบูรณ์ หรือมีไม่ครบนะครับ คุณครูไม่สามารถที่จะจ่ายเงิน ให้กับนักเรียนได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดระเบียบ นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้เข้าใจนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องที่2นะครับอ๋อห่วงขอโทษครับห่วงระยะเวลาที่มารับเงินได้ถ้าเอกสารครบนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาตั้งแต่ 9:30 นเป็นต้นไปครับเดี๋ยวคุณครูอยู่ทั้งวันนะ ต่อไปเรื่องที่ 2 ค่าใช้จ่ายของนักเรียนชั้นม.1 เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นการใช้จ่ายแบบ ตามรายการจำนวน 930 บาท นะครับ อันนี้ก็คือจะต้องจ่ายในวันจันทร์เวลา 9:30 นที่ห้องเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็นักเรียนมารับสตังค์ไปจากการที่นักเรียนไปซื้ออุปกรณ์การเรียนกับชุดนักเรียนมานะครับ แล้วนักเรียนก็ต้องมาจ่ายตังค่าลงทะเบียนเรียนนะครับ เป็นการใช้จ่ายตามรายการจำนวน 930 บาท แต่ในวันนั้นเนี่ยนักเรียนจะได้รับไป ใน2รายการก่อนก็คือสมุดปกอ่อนนะครับเล่มสีเหลือง8เล่มและสมุดปกแข็งเล่มสีเขียว6เล่มนะครับขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ ในเรื่องที่3นะครับก็ขอชี้แจงนักเรียนตรงนี้เลยว่าโรงเรียนนะครับจะแบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็น3ระยะโดยระยะแรกเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่11มิถุนายนนะครับก็คือวันอังคารนะครับหลังจากที่เรามาเคลียร์เรื่องเงินกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเปิดห้องเรียนออนไลน์นะครับก็ให้นักเรียนนะครับเข้าร่วม Facebook กลุ่มหนองบัวออนไลน์ม.1 ถึงม.3 เข้าร่วมกลุ่มไลน์มัธยมหนองบัวแล้วก็กลุ่มไลน์ประจำชั้นของครูครับ ต่อไปนะครับหลังจากวันที่11นะครับก็คือวันจันทร์ที่14ในวันจันทร์ที่14เนี้ยนะครับเราจะจัดการมาเรียนโดยแบ่งครึ่งห้อง ห้องม.1/1 ของเรามีนักเรียนทั้งหมด24คนนะครับสัปดาห์แรกคือสัปดาห์ตั้งแต่วันจันทร์ที่14วันอังคารที่15วันพุธที่16พฤหัสที่17และศุกร์ที่18 12คนแรกกลุ่ม A มาใช้ห้องเรียนที่โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัว และ12คนหลังกลุ่ม B นะครับจะต้องอยู่ที่บ้าน นะครับหลังจากนั้นนะครับอาทิตย์ถัดไปนะครับ12กลุ่ม12คนกลุ่ม B จะต้องมาโรงเรียนแล้วกลุ่ม A จะต้องอยู่ที่บ้านเราเรียนอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับชัดเจนนะเดี๋ยวครูจะชี้แจงตอนครูเปิดห้องเรียนออนไลน์อีกสักครู่หนึ่งทีนี้จุดประสงค์หลักๆเลยก็คือวันนี้ครูจะมาชี้แจงลูกเรื่องของใบเสร็จที่มันจะชอบผิดกันอยู่ประจำเลย นะลูกจะต้องระบุชื่อร้านค้าชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ต้องเขียนชื่อเป็นชื่อของนักเรียนนะครับไม่ใช่ชื่อของผู้ปกครองเช่นเด็กชาย กอไก่ขอไข่นะครับที่อยู่นะครับก็ต้องระบุให้เป็นที่อยู่ปัจจุบันในประจวบเช่นบางคนย้ายมาจากกรุงเทพย้ายมาจากอะไรไม่ต้องใช้ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านแต่ใช้ที่อยู่ปัจจุบันว่าเราอยู่หมู่2คลองวานประจวบอย่างเงี้ยครับใช้ที่อยู่ปัจจุบัน ต่อมาอันนี้เป็นค่าอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เครื่องแบบนักเรียนนะครับก็ให้ระบุเลยว่าเสื้อ200เห็นไหมครับกางเกงนักเรียน250ปีที่แล้วบอกว่าชุดนักเรียน450แบบนี้ผิดนะครับไม่ได้นะขอความละเอียดนิดนึงนะครับระบุไปเลยว่าเสื้อ1ตัว200กางเกง1ตัว250โอเคนะครับ อันนี้ก็คือใบเสร็จนะครับที่ครูต้องการนะครับแล้วก็แนบกับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะครับ อันนี้คือ1ชุดถึงจะได้เงิน450 บาทของเครื่องแต่งกายนะครับ ต่อไปนะครับอีก1ชุดซึ่งจะเป็นเงินของอุปกรณ์การเรียน ตรงนี้เนี่ย ก็เขียนหัวเหมือนเดิมเลยนะครับชื่อระบุชื่อนักเรียนที่อยู่ระบุที่อยู่ปัจจุบันในจังหวัดประจวบพอรายการเนี่ย นักเรียนต้องเขียนว่า จำนวน1สีไม้ปากกาเคมี1กระปุกอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนมาครับแต่ให้รวมแล้วได้210 บาทนะ แล้วแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไว้ท้ายใบเสร็จ นะครับเพราะฉะนั้นเอกสารที่ครูต้องการจะมี4ใบสรุปก็คือบิลเงินสด ค่าเครื่องแบบนักเรียนหมายถึงเสื้อและกางเกงชุดนะลูกต่อมา อันที่2ก็คือบัตรประจำตัวสำเนาบัตรรับรองถูกต้องเพื่อแนบนะครับ ใบที่3ก็คือบิลเงินสดค่าอุปกรณ์การเรียนไม้บรรทัดดินสอปากกายางลบได้หมดและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อแนบ นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับจริงๆยอดนะครับก็คือ930 บาทนะครับคุณครูขอชี้แจงตรงนี้เลยนะครับเนื่องจากม.1 เนี่ย เป็นปีที่เข้าใหม่นะครับเช่นค่าประกันของเสียหายจำนวน300 บาทเนี่ยเราจ่ายแค่ครั้งเดียวนะครับม.2 ม.3 ไม่ต้องจ่ายแล้วนะครับค่าประกันชีวิตเราจะจ่ายปีละครั้งประกันชีวิตของบริษัทสยามสมายนะครับคือเราจะทำประกันให้กับนักเรียนไม่ว่านักเรียนประสบอุบัติเหตุอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนนะครับนักเรียนไปที่โรงพยาบาลแล้วนำ ใบรับรองแพทย์นะครับมาก็สามารถเบิกประกันได้เลยนะครับหนังสือเบรนฟู้ดค่าขลุ่ยเพียงอวิชาดนตรีค่าแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษค่าสมุดปกอ่อนค่าสมุดปกแข็งนะครับจำนวน930 บาท นะครับก็ให้เตรียมนะครับในวันจันทร์ที่เราจะเจอกันนะครับ ตอน 9:30 น.ให้นักเรียนเตรียมเอกสารที่ครูบอกมี4ใบนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีใบเสร็จรับเงินค่าเครื่องแบบ นะครับแนบด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียน1ใบ ใบเสร็จรับเงินค่าอุปกรณ์การเรียน แนบด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียน1ใบ นะครับเพื่อรับเงิน660 บาทและนักเรียนจะต้องจ่ายเงิน930 บาทนะครับ930 บาทเนี่ยให้นักเรียนเตรียมเงินมาให้พอดีนะครับ ให้นักเรียนเตรียมเงินมาให้พอดีถ้าไม่เตรียมมาพอดีเนี่ยนักเรียนอาจจะช้านะครับอาจจะช้าได้นะครับสำหรับคุณครูมีเรื่องที่จะชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับวันจันทร์นะครับมาเจอกับคุณครูที่ห้องม.1 นะครับอยู่อาคารมัธยมชั้น 4 ห้องที่2นะครับคุณครูจะไปรอนักเรียนอยู่หรือไปรอผู้ปกครองอยู่นะครับแล้วก็เตรียมเอกสารให้พร้อมเตรียมสตังค์ตามจำนวนนะครับ วันจันทร์เจอกันครับ 9:30 น.ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวสวัสดีครับ